วิ
เอาเอาแม่นหยังมาละปันเนี่ยอืมอันจากมานอนน้ำหลานขึ้นเดียว มื้ออื่นสิไปวัด
สิไปบ้านมืออื่น
อื
อืมเอาเสียมึงหนี
มเอา เอาจักสิไปใส่มาใส่บัดนี้เอา
เอา
มนต์เขาไปหยัง
อย่าหมุนเขามาอย่าหมุนเขามา
เจ้าแม่มนต์เขาไปหยัง
กูสินอน
ปวดหัว
เอาเอาเอา
อ่า
โอ้
มันกูบ้านให้กูแนวไหนบ้า
เล่นมูลี่บ่
เออดีจ้ะดีจ้ะ
เล่นมูลี่อะเอาไปเมืองดูพิมพาพี่น้องไปเมืองดู
โอ้เออแล้วมันเอาอย่างมาใส่ให้กูหวดงามนั่นกูยันออกเบิด
ถือดีพี่น้องที่ไล่ตาม
หนาขาวจะตื่นสละโผล่มา เป็นได้ยานมาก
กูเหลือที่มันย่านเนาะ
โอ้ในกล้องหนากลัวมาก
โอ้ยโอ้ยอย่างเนาะพิมพ์เนาะหมอนแม่จะไปเอาหมอนมามึงมีหมอน
อันสิยากปานนั้นมานอนพี่เห็นมันแล้วซะเถอะ
เดี๋ยว
เอาหมอนมา
อืม
การปิดตรงปิดเต้นพุ่นเด้
ไปเอาหมอนมาอีก
มาโทรศัพท์มาพี่น้องไล่ตา
เขาเจ้าละสิไล่ตา
มันคือไล่ตายจะมาตาย
ยางไปยางมาอยู่
คนไทยเด้อเลยเอาพี่น้องมากิน
เอาเอามาหูให้กูนี่
ซุป เอาเอากล้องบัสเทียนไหมอืมซุปน้ำไม่สมกับน้องบี
เออหูตัวนี้ล่ะ
เออนั่นแหละ
เออ
เนี่ย
บัดกวกจัง
ซุปน้ำไม่สมกับ
ออกมันสิมีข้างใต้อะหูดออก
ไอ้อ
โอ้พี่บ่
แต่ว่าต้อง
หย่างเกาะ
เออเออ
ค่อยๆหูดด้วยเพราะว่า
ออมปลาไหล
เออเออ
สิมันจะกินอันนี้
อืม น้องบีต้มมังหันนี่ต้มแล้วก็ซุปเลยบ่มีผักพี่น้องน้องบีก็เลยใส่เป็นหอมแดง ใส่แต่หอมแดงพริกสด
เอาแม่พ่อได้กินยา
ผงชูรส หยอดน้ำตาลหยอดน้ำตาลผงชูรสปลาแดกลงไป
แล้วแม่เขาไปยังเฮ็ดหยังเอา
อืมเอา
แม่พ่อได้กินยา
เคลียร์กันลงตัวบ่บุญน่ะ
ยาก็พ่อได้กิน
เปิดจึงมาเปิดมาในห้องเว้ย
พวกเงี้ยวเขามาและปะละ
เอามาแล้วมาตั้งแต่มื้อสองมือที่แล้ว
อืม
นี่สิล่ะเขาจะว่าเข้าไปอยากให้เขามานอนพี่น้อง
ให้เขามาขึ้นแต่มื้อนี้พี่น้องให้ไปเป็นหมู่พ่อมื้ออื่นก็ให้ไปคือเก่า
ออกได้บ่ล่ะบัดนี้
อืมออกได้บ่อ้วน
เดี๋ยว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 ออกได้อยู่กินยาก่อน
เดึกๆบัดนี้กูเป็นบ้านอนบัดนี้ติ
อืม
ทางออกทางเขาอยู่ไสล่ะติ
ข้างหัวข้างเขากูใจกูปวดเงี้ยวกูบอกว่าเออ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 
เอา อันถือแต่กระเป๋ายา
กระเป๋ายาด้วยนี่
ที่นอนเป็นบ้านนอนเลยเนาะ
เออ
แม่เอาเพื่อนมาเอาที่นอนสิแม่
นอนน้ำกูกันนอนแต่ว่ามึงกูนอนติงดูเด้ไปนอนนอนกูนอนกูกูจะไม่ได้นอน
โอ้ย ปล่อยให้ลูกดู
อืม
ถามมันนั่นจนแต่มันได้นอนมานอนแม่เที่ยวห่มผ้าให้ <laughs> แม่เที่ยวห่มผ้าให้
ไม่ได้นอน เขามาส่งมันเท่านั้นเด้ออืม
มันเดือกโพด มาพี่น้องมากินน้ำน้องบีปะนี่
ไปนอนแล้ว
น่ารักจัง อันนี้เขาเรียกว่าจำมั่ม
เห็นปะเห็นอยู่ดอกเนาะ
จิ้มกันเด้อแสบวะเนาะ
ซุปน้ำไม่สมแซ่บ
ไม่เฮ็ดเองมั้งอะ
เอาบ่เฮ็ดเองก็สิซื้อซะบ่หนากะลาซุปน้ำไม่สมไปซื้อเปียงมันเฮ็ดหยัง
อืม
อืม
น้ำไม่ส้มเจ้าของก็มีอยู่
อืม
ให้เหรอวะอันท่าน
แต่
ย้อน
ไหน
น้ำไม่ส้มมันขวดสามสิบบาทผมว่านี่เพิ่นสิได้หยัง
น้ำตาลลง
สวัสดีจ้า
เอายานอนหลับไปใส่พิมพ์ไหมพิมพ์ก็บ่เห็นยานอนหลับพิมพ์
ลืมวันพระไงพี่น้อง
ขาดบ่ได้พี่น้องเอ
ก็เลยสิไปวัด
้
ก็เลยเขามานอนในบ้าน
ย ย่านตื่นบ่ทันพระอยู่นี่เพิ่นสำแต่เช้า
หกโมงว่าก็สันแล้ว
ขัดมามันก็มาได้อยู่เพิ่นจะได้มาส่งมันแห่งสิบ่ทัน
นอนแห่งสิ อันนั้นโพดสิบ่ทันกับหนาวโพด
ก็มันหนาว
ยามมื้อเช้าพอเราก็ต้องได้ออกไปอีกบัดนี้
อืม
เราฟ้าวไปแปลงผักเรา
แล้วไปกลนแปลงผักแปลงหญ้าแล้วแล้วเราจึงไปเฮ็ดงานพอได้ว่าไปให้หลานไปโรงเรียน
อืมครับ
โอ้ย กูบ่ไปดอกกูสิไปเองกู
ไปหยังไปหยัง
อย่ามันยาพาราอยู่นี่ไป
ในถุงนั่นล่ะ
ว่าแม่ต้องกินยาบ่กินบ่ได้
จักสมจักเข้ม
แสบคือเก่า
เออเอาน้ำมา
แก้วน้ำอย่าคว้างแก้ว
เอาขอด้วย
อย่าเฮ็ดแล้วสิไปจับมันเฮ็ดหยังก่อนล่ะ
มันจะเฮีย
มันบ่เหี่ยดอก
บ่เฮียดอก
มันเป็นหยังสิเหี่ย
กูแฮ่งรู้ดีกว่ามึงพู้น
อันจับ จับปั๊บมันก็คือต้องเหี่ยปั๊บน่ะ
อืม
คันจับ แต่มันอยู่จั่งซั้นบ่มีลม
เอาคนมาจับเลย
คันบ่ซูน
ป้าคนจอยกินอันน้ำไม่ส้ม
ใส่น้ำตาลเด้
ไงติ
มันก็เลยกิน
ไม่จะกินปกติอะ
มันดอกหวานนิดนึง
อืม
นี่มันคือนะพากันปิดแนวไฟนะ
โอ้ยบ่เปิดไว้เที่ย
โอ้ย นอนก่อนเด้อ
ไปแล้ว
ราตรีสวัสดิ์เนี่
อุ้ย
ราตรีที่มันสวัสดิ์เฮ็ดหยัง
ยพู้นน่ะ
เอาเอากระเป๋า
โอ้
แต่ละอย่าง
ยบ่แล้วดอกมื้อนี้พิมพ์
กระเป๋าไหม
บ่แล้วดอกมื้อนี้
อะโอ้ยนอนไม่จากดอกอย่ามาปิดพัดลมนะกูหนาวกูลูกปิดเองดอก
อืม
โอ้ยกะตากูกับพ่อน่ะมาแต่งไว้เอ้ยยังสิแต่งดอกเว้ยนี่นอนตะเวน
ตื่นขึ้นมาจากโมง
เอาอยู่พุ่นพ่อใหญ่ใดสามทุ่มแล้วก็บ่นอนเด้
เอาเลยสะดวก
เราเบิ่งไอ้นั่นเราเบิ่งข่าวจะว่ามื้อนี้บ่ได้เอาโทรศัพท์เข้ามาถ้าเอาเข้ามาแล้วบ่มีหมู่อื้อสวัสดีสวัสดีนะคะบ๊ายบาย
โอ้โห
บ๊ายบายเห็นปะเห็นปะ
ภาพเป็นมึงได้ไหม
มามาไปไปแกสินอนแล้ว
ภาพนิ่งแล้ว
ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายค่ะ
อืม
คือลิงหน่อยวะ
ถูกไง
หนากับพ่อหนาคือลิงหน่อยวะ
เอาน้ำ
เออเออโอเคค่ะ สู้ๆอ่ะไปหนีไปสินอนแล้วพ่อเล่นพิมพ์พ่อจ๋าเราลำคาญกู
อ่ะแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
เป็นเรานอนอยู่ข้างนอกเลยนี่
ออมปลาไหลเออ
มาบ้านหลานกับลำคาญอยู่หน้าผัวกับลำคาญ
ซุปน้ำไม่ส้ม อืม
ลำคาญย้อนหยังย้อนโกนมาสั่น
อยู่น้ำแม่บีพิมนอนเร็วเร็ว
น้องแมวมึงบ่
อืมทุ่มหนึงพิมพ์กระรับเหรอ
เอา
ข่อยแข่งเขาไว้แต่ก็เจ้าอีก
เจ๊กูก็ว่ากูเขาไว้แล้วโอ้ยกูนั่งบ่ได้ดอกยุ่งอยู่หน้ามีแต่ยุ่งจ้าแต่ว่าเราสิเบิ่งแล้วว่ากูไปเบิ่งมันแล้วเด้อ
บ่ได้มานั่งอยุ่จั่งซี้ดอก ป้าไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้ำคลิปนี้คลิปสิผ่านมามื้อนี้แล้วบรรยากาศยามมื้อแลงสวัสดีจ้า
ไปป่าก็สินอนล่ะ
บู๊ย